Indie Story.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินเพจ อินดี้นี่คะ กับพอดแคสต์แรก EP 1 ของเรานะคะ EP นี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของเพจ แล้วก็ความหมายของคำว่าอินดี้ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าคำว่าอินดี้เนี่ยมันคืออะไร มันมีความหมายว่ายังไง ก็คือตัวเราเองนะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ มีหลายคนนะคะ เรียกเราว่าอินดี้งี้ เราก็แบบว่าเอ๊ะ อินดี้มันคืออะไร มันยังไงอะ แล้วก็แบบงงนะคะ แล้วก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ใช่ซะหน่อย ไม่ได้อินดี้ซะหน่อย เพราะว่าในความรู้สึกของเรานะคะ ในครั้งแรกที่ได้ยินอะ เราจะรู้สึกไปในทางลบซะมากกว่า ประมาณว่า เอ๊ะ หาว่าฉันขี้เกียจหรือเปล่า หาว่าฉันอู้งานหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยความที่สงสัยบวกกับ ต้องการแก้ข้อกล่าวหาอะไรเหล่านี้นะคะ เราก็เลยไปเสาะแสวงหาข้อมูลของคำคำนี้มานะคะ ก็ไปปีนเขาขึ้นไปหาบนภูบ้าง ไปเดินดูตามสวนดอกไม้มั่ง ไปไล่สายตาหาในร้านกาแฟมั่ง ไปนอนแช่มองหาในน้ำตกมั่ง ไปถามนกถามปลาแหวกหาในพื้นดินพื้นหญ้า ก็ไม่เจออะไรงี้นะคะ สุดท้ายก็เลยมาเจอใน Google นะคะ ก็ไม่รู้ไปหา อะไรตั้งไกลนะคะ มันก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ ความหมายของคำว่าอินดี้นะคะ ก็ ที่หามาใน Google นะคะ เขาบอกว่าอินดี้เนี่ยมาจากคำภาษาอังกฤษที่คำว่านะคะ independent ที่แปลว่าอิสระ ก็หมายถึงคนที่ใช้ชีวิตในรูปแบบอิสระนะคะ ใช้ชีวิตแบบเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งคำว่าอิสระเนี่ยความหมายก็ ใช่ว่าจะเหมือนกันไปหมดนะคะ เป็นตัวของตัวเองก็ใช่ว่าจะเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมาเหมาว่าคนอินดี้เนี่ยเป็นแบบนั้นแบบนี้ เป็นเหมือนกันไปหมดเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ แล้วทีเนี้ยก็อาจจะมีหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าแอดมินเพจอินดี้นี่คะเนี่ยมีนิสัยเหมือนกันกับในเพจทั้งหมดเลยเหรอ ก็จะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ก็มันก็ใช่อยู่นิดนึงนะคะ ใช่อยู่กระจึ๋งนึงนะคะ แค่เศษ1ใน100อะค่ะ ไม่เยอะขนาดนั้นนะ แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วที่ลงในเพจแต่ละวันเนี่ย เอามาจากไหนนะคะ ก็จะบอกว่าก็เอามาจากแฟนเพจทุกคนเนี่ยแหละค่ะ เอามาจาก พลังงานที่พวกคุณส่งมาเนี่ยนะคะ เอามาจากพลังจิตที่พวกคุณส่งตรงมายังหัวเราเนี่ยแหละค่ะ เชื่อมาพอถึงเวลาโพสต์นะ จากที่เราคิดอะไรไม่ออกนะคะ จากที่หัวโล่งๆ แบงค์ๆ เปล่าๆเนี่ย อยู่ดีก็มีคำพูดแคปชั่นอะไรโผล่เข้ามาในหัวเฉยเลยนะคะ งงมากแม่ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็เอามาจากการสังเกตคนใกล้ตัวด้วย ใครที่แบบทำตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องทำอะไรแปลกๆ คิดอะไรแปลกๆนะคะ แล้วก็หยิบมาลงนะคะ ก็เท่าที่สังเกตมานะคะ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ทำเพจมานะคะ เราก็เห็นว่า ทุกคนน่ะมีความอินดี้อยู่ในตัวเองกันทั้งนั้นแหละนะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเอามันออกมาใช้เวลาไหนเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ และจุดประสงค์ในการทำเพจนี้ขึ้นมาเราก็แค่อยากจะนำเสนอตัวตนอีกตัวตนหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนได้รับรู้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหนนะคะ ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ อะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะ เราก็แค่อยากจะนำเสนอในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่า มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนทั่วไปอะค่ะว่าอย่าได้คิด อย่าได้กังวล อย่าได้อะไรใดๆเลยนะคะ ใครเขาก็เป็นกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สุขเหงาเศร้าอินดี้ท้อแท้หมดหวังสิ้นหวัง คือทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ แล้ว ก็อยากจะบอกอีกว่านะคะ ถึงเราจะเป็นคนยังไงนะคะ เป็นแบบไหน ใครจะให้คำนิยามเราว่ายังไงก็ช่างนะคะ ก็อย่าได้ไปสนใจได้แคร์อะไรมากเลยเนาะ แคร์ตัวเองให้ มากๆดีกว่า ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยังไงนะ กำลังทำอะไรเพื่อใครและเพื่ออะไรอยู่ โดยที่มันไม่ได้ไปกระทบกระเทือนหรือทำร้ายทำลายใคร ทำความเดือดร้อนให้ใครมันก็น่าจะพอแล้วนะคะ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไปใน EP นี้นะคะ ก็อยากจะฝากบอกให้ทุกคนนะคะ อยากให้รักแล้วก็ภูมิใจในตัวเองให้มากๆนะ ถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะทำตัวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ถึงแม้ตัวเราเนี่ยอาจจะเดินช้ากว่าใครเขาสักหน่อยนะคะ ถึงแม้ตัวเราอาจจะทำตัวไม่ดีบ้างอะไรบ้างไปหน่อยนะคะ ก็อยากให้รักตัวเองให้มากเนาะ เพราะว่าคนที่อยู่กับเรามาตลอด คนที่อยู่กับเรามาเสมอ อยู่เคียงข้างเรามาตลอดเลย รับรู้ทุกการกระทำ ของเรามาตลอดก็คือตัวเราเองนี่แหละนะคะ ถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วจะให้ใครมารักเราเนาะ สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ EP หน้ากับเรื่องราวเกี่ยวกับนิสัยต่างๆที่ลงในเพจอินดี้นะคะ อินดี้นี่คะนะคะ เอ้ยงงสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Indie Story.